การเลี้ยงปลาไหลในกระชังบก ปลาไหล เป็นปลาชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมบริโภค เป็นปลาที่มีรสชาติดี สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลาย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ปลาไหลน้ำจืด ปลาไหลน้ำจืดมีหลายชนิด ที่สำคัญและคนไทยส่วนใหญ่รู้จักและนิยมบริโภคได้แก่ ปลาไหลนา ที่สามารถนำไปปรุงอาหารพื้นบ้านได้หลากหลาย เช่น แกงเผ็ด ต้มยำ ผัดเผ็ด ต้มเป็ด เป็นต้น ขนาดความกว้างและยาวของกระชัง สามารถกำหนดตามความต้องการของผู้เลี้ยงได้ และความสูงควรสูง 1 เมตรขึ้นไป การอนุบาลลูกปลาไหลอายุ 7-10 วัน นำลูกปลาวัยอ่อนอายุ 7-10 วัน ที่ฟักออกเป็นตัวไปอนุบาลในกะละมังพลาสติกทรงกลม ปล่อยลูกปลาอัตราความหนาแน่น 350 ตัวต่อตารางเมตร ใส่น้ำลึก 15 เซนติเมตร ใส่ผักจอกเพื่อให้ลูกปลาเกาะ ควรมีการถ่ายเทน้ำ 2-3 วันต่อครั้ง อาหารใช้ไรแดง ให้กินวันละ 2 ครั้ง เช้าเย็น เมื่ออนุบาลปลาจนได้ขนาด 5 เซนติเมตร ปลาจะมีขนาดปากที่กว้างขึ้น ลดไรแดง และให้อาหารสมทบวันละ 2 มื้อเช้าเย็น โดยปั้นเป็นก้อนเล็กๆ ปรับปริมาณอาหารที่ให้ทุกสัปดาห์เพื่อให้เพียงพอต่อจำนวนลูกปลา ใช้เวลา 6 สัปดาห์ก็จะได้ปลาขนาด 10 เซนติเมตร ซึ่งจะมีน้ำหนักประมาณ 1-2 กรัม สามารถแยกลงบ่อเลี้ยงต่อไป การเตรียมบ่อ ชั้นที่ 1 ใส่หญ้าแห้ง ชั้นที่ 2 ใส่หยวกกล้วย ชั้นที่ 3 ใส่มูลสัตว์และอาหาร ทำสลับกันไปเรื่อยๆ จนเต็มบ่อ ชั้นบนสุด ใส่น้ำให้มีระดับความสูงประมาณ 10-15 เซนติเมตร จากนั้นนำพืชน้ำ อาทิ ผักตบ ผักบุ้งมาใส่ในบ่อ เพื่อเลียนแบบธรรมชาติ โดยให้ใส่พอประมาณ และทุกชั้นควรรดด้วยจุลินทรีย์ EM จากนั้นหมักทิ้งไว้ 15 วัน ให้นำปลาไหลปล่อยลงเลี้ยงในบ่อหมักกระชังที่เตรียมไว้ ขนาดปลาไหลที่จะเลี้ยงควรมีขนาดตัวประมาณ 2-3 เซนติเมตร ซึ่งจะใช้ระยะเวลาเลี้ยงประมาณ 4 เดือน ก็สามารถจับขายได้ การให้อาหาร การให้อาหารจะให้เดือนละครั้ง อาหารที่ให้เช่น ซากสัตว์ที่ตาย ไส้หมู หนังควาย ปลวก ไส้เดือน หอย หนอน เป็นต้น ฤดูวางไข่ ปลาไหลนาเริ่มผสมพันธุ์ได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม ถึงเดือนกันยายน และจะมีความสมบูรณ์สูงสุดในเดือนสิงหาคม ปริมาณความดกของไข่ปลาไหลขึ้นอยู่กับขนาดของปลา เช่น ปลาขนาด 20-60 เซนติเมตร จะมีไข่ประมาณ 300-400 ฟอง ถ้ายาวกว่า 60 เซนติเมตร จะมีไข่ประมาณ 1,000 ฟอง โรคและการป้องกัน ปลาไหลที่เลี้ยงในบ่อกระชัง มีปริมาณค่อนข้างหนาแน่น มีการให้อาหาร ถ้าจัดการไม่ดี คุณภาพของน้ำอาจจะเน่าเสีย ปลาที่เลี้ยงอาจจะติดเชื้อแบคทีเรีย โรคที่พบบ่อยได้แก่ 1. โรคเป็นแผลตามตัว ที่มักพบในปลาขนาดใหญ่ เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย 2. โรคพยาธิที่เกิดจากปรสิตเซลล์เดียวในระบบทางเดินอาหาร ปลาที่มีพยาธิในระบบทางเดินอาหาร จะไม่กินอาหาร ซูบผอม การป้องกัน ใช้ยาถ่ายพยาธิชนิดเมโทรนิดาโซล ขนาด 250 มิลลิกรัม จำนวน 10-15 เม็ด ผสมอาหาร 1 กิโลกรัม ให้กินติดต่อกัน 3 วัน